โครงการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน narivooth อำเภอบ้านโป่ง โรงเรียน narivooth ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน จึงได้จัดทำโครงการที่ส่งเสริมสุขภาพนักเรียนตามองค์ประกอบ สิบ ประการดังนี้ หนึ่ง ด้านนโยบายของโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบายส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน ด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อดูแลและส่งเสริมสุขภาพ คณะทำงานดังกล่าวประกอบไปด้วยคุณครู ผู้ปกครอง นักเรียน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้แทนองค์กรชุมชน โดยมีนโยบายส่งเสริมสุขภาพ สอง ด้านบริหารจัดการของโรงเรียน โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการที่สนับสนุนส่งเสริมให้ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เห็นความสำคัญในการดูแลปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพของตนเอง และมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสรรค์สังคม ซึ่งช่วยให้ตนเองมีคุณภาพชีวิตที่ดี ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ซึ่งมาจากสองส่วนดังนี้ คณะกรรมการบริหาร จากคณะผู้บริหารโรงเรียน นักเรียนแกนนำ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนจากภายนอก ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดหลักสูตรกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระสุขศึกษา และพลศึกษา ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในด้านสุขภาพอนามัย และนำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สาม ด้านการประสานระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และชุมชนตามแนวคิดของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนได้ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของนักเรียน บุคลากรควบคู่กับการประสานงานกับชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยจัดโครงการพบปะเพื่อลูกรัก การแบ่งปันความรู้ด้านสุขภาพและวิชาการแก่ชุมชน การร่วมกับชุมชนส่งเสริมการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย สี่ ด้านการจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อสุขภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกถึงการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อสุขภาพ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาดในเขตพื้นที่ที่แต่ละชั้นรับผิดชอบ จัดกิจกรรมร้อยใจรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อม เชิญวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะโลกร้อน กิจกรรมการเรียนการสอนสภาวะโลกร้อน ประกวดการแข่งขันเขียนคำขวัญ แข่งขันเขียนเรียงความ จัดป้ายนิเทศรักโลก รักสิ่งแวดล้อม สวนความรู้ ห้า งานบริการอนามัยโรงเรียน โรงเรียนจัดให้มีการบริการสุขภาพได้แก่ กิจกรรมตรวจสุขภาพประจำเดือนโดยครูประจำชั้นและครูผู้ช่วย กิจกรรมตรวจสุขภาพประจำภาคเรียนโดยแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข กิจกรรมเสริมพิเศษเฉพาะด้าน เช่น การฉีดวัคซีน การเคลือบฟลูออไรด์ บริการห้องพยาบาล เช่น การปฐมพยาบาลนักเรียนที่เจ็บป่วยเบื้องต้น ก่อนจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาล กรณีที่นักเรียนต้องได้รับการรักษาเพิ่มเติม หก การให้สุขศึกษาในโรงเรียน โรงเรียนมุ่งส่งเสริมสุขศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น จัดสอนสุขศึกษาและสอดแทรกในวิชาอื่นๆ ตามความเหมาะสมของผู้เรียนแต่ละวัย จัดเสียงตามสายเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารด้านความรู้เกี่ยวกับสุขศึกษา จัดทำเอกสารความรู้ แผ่นพับ วารสาร และเผยแพร่แก่นักเรียนและผู้ปกครอง การรณรงค์ให้นักเรียนดูแลสุขภาพฟัน เจ็ด การโภชนาการและอาหาร โรงเรียนจัดกิจกรรมโภชนาการและสุขาภิบาลตามนโยบายที่รัฐกำหนดดังนี้ ผู้ประกอบอาหารที่ผ่านการอบรม อุปกรณ์การประกอบอาหาร วัสดุเครื่องใช้ และสถานที่ปรุงอาหารสะอาดถูกสุขลักษณะ เครื่องปรุง ผักผลไม้เนื้อ มีความใหม่สด ปราศจากสารปนเปื้อน อาหารที่มีค่าทางโภชนาการสำหรับนักเรียน ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขบัญญัติ สิบ ประการ แปด การออกกำลังกาย กีฬาและนันทนาการ โรงเรียนส่งเสริมการออกกำลังกาย กีฬาและนันทนาการดังนี้ กายบริหาร โดยให้นักเรียนทุกคนร่วมกายบริหารทุกสัปดาห์ กิจกรรมนันทนาการในช่วงต่างๆ กิจกรรมพละศึกษา กิจกรรมออกกำลังกายตามความสนใจ กิจกรรมกีฬาสี จัดแข่งขันกีฬาสีและเกมต่างๆ กิจกรรมชมรมกีฬาประเภทต่างๆ ตามความถนัดและสนใจ เก้า การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพกาย จิตที่สมบูรณ์แข็งแรง โดยใช้นโยบายการเฝ้าระวัง การป้องกัน และการแก้ไข โดยแต่ละด้านดำเนินการในสามลักษณะดังนี้ แต่งตั้งครูที่ประจำชั้นและคุณครูผู้ช่วย ติดตามดูแลนักเรียนอย่างใกล้ยิ่งเยี่ยงกัลยาณมิตร ตามจิตตารมณ์ของนักบุญยอห์นบอสโก เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาและอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวนักเรียน ด้วยความอ่อนเยาว์และประสบการณ์ คุณครูพูดคุยพบปะกับนักเรียน เพื่อรับทราบปัญหาด้านการเรียนและความประพฤติ พบปะกับผู้ปกครองเพื่อรับทราบสภาพปัญหาและร่วมกันดูแลแก้ไข กรณีที่นักเรียนมีพฤติกรรมที่ต้องเฝ้าระวัง หรือมีโรคเจ็บป่วยประจำตัว ซึ่งต้องการความเข้าใจและการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบ้านโป่ง เพื่อขอคำปรึกษาด้านสุขภาพกาย ครูแนะแนวให้คำปรึกษากับนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนใน สาม ด้าน คือ ด้านการศึกษา ด้านปัญหาส่วนตัว และด้านอาชีพ สิบ การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบายให้บุคลากรทุกคนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ทั้งในด้านสุขภาพอนามัย และสุขภาพจิตที่เบิกบานแจ่มใส โดยจัดให้บุคลากรตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทัศนศึกษาร่วมกัน รับการอบรมเรื่องมนุษยสัมพันธ์และการทำงานร่วมกัน ทั้ง สิบ องค์ประกอบด้านสุขภาพ ใช้หลักการดำเนินงานแนวคิดทฤษฎีวงจรคุณภาพ ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนการวางแผน การปฏิบัติตามแผน การประเมินและตรวจสอบ และการปรับปรุงแก้ไข การร่วมกันดำเนินงานของฝ่ายบริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และชุมชน ส่งผลให้นักเรียนและบุคลากรได้รับการพัฒนาด้านสุขภาพอนามัย ได้รับความรู้และปฏิบัติตามสุขบัญญัติ บุคลากรครู นักเรียนมีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มองโลกในแง่ดี ปฏิบัติตนเป็นที่รักและยอมรับของผู้อื่น นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน และร่วมมือจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเป็นอย่างดี นักเรียนร่วมกันดำเนินกิจกรรมเด็กไทยทำได้ โดยมีนักเรียนแกนนำเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับนักเรียนสมาชิก มีคุณครูเป็นที่ปรึกษา และฝ่ายบริหารที่อำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรม โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ในรอบการประเมินที่ผ่านมา